ต้องมีคำอธิบาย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 ไม่ต้องอธิบาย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 ก็รู้ว่าเธอเธอน่ะ good boy เธอน่ะ good boy เธอน่ะ good boy ชื่อว่าเพื่อนก็เพื่อนเธอเธอยันว่าเขาเป็นเพื่อนอะเพื่อนชัดๆเลยเพื่อนก็เดียวไหลออกหน้าออกตาเอายังไงก็เพื่อนเธอคุยบ่อยๆไม่มีปัญหาฉันเชื่อใจนะว่าที่เดินจูงมือเดียวเพื่อนจะหายเพื่อนไปดูหนังเพื่อนทำตาหวานเพื่อนไปส่งบ้านยังไงก็เพื่อนกันจะตายมองด้วยตา ก็รู้เธอคิดอะไร ไม่ต้องมีคำอธิบาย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 ไม่ต้องอธิบาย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 ก็รู้ว่าเธอเธอน่ะ good boy เธอน่ะ good boy เธอน่ะ good boy ต้องมีคำอธิบาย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 ไม่ต้องอธิบาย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 ก็รู้ว่าเธอเธอน่ะ good boy เธอน่ะ good boy เธอน่ะ good boy
อ่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
า
สวัสดีครับพี่พลครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ปอคร
สวัสดีพี่ปัอครับ
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สองปอเลยอ่า
<laughs> สองปอเลยนะครับตาตั้นต้อนรับสู่ Live at G ของเราด้วยนะครับกับช่วง Cover Live วันนี้เอาเพลง
ครับผม
Good Boy ซึ่งเวอร์ชัน Original เนี่ย แบบดิ้นสะบัดเลยนะครับแต่ว่าเวอร์ชันนี้นี่แบบเบาๆ
เต็มที่มาก
ชิลๆเลยทีเดียวนะครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ
อันไหนยากกว่ากันถ้าร้องสองเวอร์ชันนี้ครับตาตั้น
ก็จริงๆ ทั้งสองเวอร์ชันก็จะมีความยากง่ายแตกต่างกันไปค่ะ ก็คือเหมือนถ้าเวอร์ชันเร็วเนี่ยก็คือต้องร้องไปด้วยแล้วก็เต้นไปด้วย
ฮะ
เราจะทำยังไงให้เสียงเราไม่สั่นนะ
อืม อ่า
อืม
ก็คือแบบถ้าเป็น Acoustic นี่ก็คือเหมือนกับว่าด้วยความที่หนูไม่ค่อยชินกับแบบว่าร้องอะคูสติกสักเท่าไหร่
เออร้องสดด้วย
อืมอืมอืม
ใช่ค่ะก็เลยเหมือนกับ
เอ้ยไม่ใช่ร้องสดพูดผิดคือร้องกับเครื่องดนตรีสดนะ
ร้อง อ่าครับ
ใช่ค่ะก็คือเหมือนกับว่าเป็นความแบบท้าทายอีกแบบหนึ่งเลยค่ะที่แบบว่าจะต้องมาแบบลอง
อืม อืม
ใส่อารมณ์
ร้อง Acoustic ดูใช่ค่ะจริงๆต้องขอบคุณพี่พลมากๆเลยที่แบบช่วยเรียบเรียงแบบเวอร์ชัน
อืมอืมอืม ครับ
Acoustic ให้
ครับผม
ครับอ่าถามพี่พลต่อครับพี่พลช่วยดีไซน์ในเวอร์ชั่นนี้ด้วยแบบปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมอะไร
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วคงคีย์ยังคีย์เดิมนะ
บ้างครับ ครับ
คีย์ของเพลงเนี่ยคีย์เดิมแต่ว่าวิธีการเล่นคือผมว่าพอจาก original เขาจะมาเล่นให้มัน ได้แบบนั้นเลยมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องต้องปรับเลยให้ให้มันไปอีกโทนหนึ่งเลย
อ่าอ่า อืม ครับ
ก็พอได้ฟังเพลงผมรู้สึกว่าเอ้ยมันมีความแบบ
อืม
มันน่าเออมันก็จ้า
ใช
ลอง่ดู
จ้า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 อะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยเอ้ยกีตาร์มันน่าจะ groove แบบประมาณนี้
อืม
แล้วก็เติมคอร์ดที่เป็นพวก
ใช่ค่ะ
minor seven เข้าไป
อืม
มันก็จะมันก็จะดูแบบลื่นลมขึ้นอีกหน่อย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะใช่
เป็นแบบเวอร์ชั่นแบบ Acoustic ชิลๆเลยทีเดียว
ครับผม
ค่ะ
นะครับผมอ่านะฮะถามถึงกระแสของเพลงนี้บ้าง
อืม
Good Boy ตาตั้นปล่อยออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ โอ้
ดีไม่ดีก็ไม่ได้เลยมั้งเพราะว่ามีภาษาอังกฤษด้วยนี่ตอนนี้ใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างครับกระแส
ใช่ค่ะ ก็คือกระแสตอบรับดีมากๆเลยค่ะก็คือทุกคนเหมือนกับว่าชอบเพลงของเราด้วยแล้วก็เหมือนกับ
อืมอืม
ฮะ
ว่าคอย request แล้วก็คอยโหวตกันมาเรื่อยๆค่ะก็มีติดชาร์ตหลายๆชาร์ตด้วยค่ะก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้ค่ะเพราะว่าตาตั้นกับพี่ๆทีมงานเบื้องหลังทุกคนคือทำงานกันอย่างเต็มที่มากๆเพื่อที่จะทำให้ซิงเกิลนี้ออกมาดีที่สุดค่ะก็คือฝากแบบขอบคุณแฟนๆด้วยค่ะแล้วก็ถึง
อืม ครับ
อืม
ตัว เอ็ม วี ด้วยก็คืออย่างตัว เอ็ม วี เนี่ยก็จะมีทั้งกระแสทั้งลบทั้งบวกค่ะก็คือจริงๆต้องขอบคุณทั้งสองฝ่ายเลยก็คือเหมือนเขาอยากให้เราปรับปรุงเขาก็เลยติชมมา
อืมอืม
อ๋อ
เรื่อยๆค่ะก็คือต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อ๋อ
แต่ผมพี่พี่ชอบนะ
เออซึ่งดู
ขอบคุณค่ะ
ชอบ
ดูแล้วเนี่ยไม่ได้ทำงานกันง่ายๆเลยนะครับสำหรับเอ็ม
โอ้โหแต่ละขั้นตอนเพราะต้องเริ่มจากเอาง่ายๆ
วีตัวนั้นเนี่ย เออ ครับ
แฟชั่นของหน้าการแต่งหน้าก่อน
ใช่
มันต้องเริ่มทีละ layer layer จน
ใช่ค่ะ
อืม
แบบมันเต็มที่สุดอะ
ซึ่งสิ่งที่ผมสงสารสองอย่างตาตั้นคือเส้นผมกับผิวหน้าของเธอนะฮะหลังจากวันนั้นเนี่ยกลับไปนอนเนี่ยพักผ่อนเนี่ยน่าจะทำงานหนักกันมากเลยสำหรับเส้นผมและผิวหน้าเพราะ
ใช่ค่ะ <laughs>
เออ
ถูกต้อง
แต่งหน้ากันแบบว่าโอ้โห
งานดีไซน์งานดีไซน์แต่ชอบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ
ตอนที่ติดแบบมันเป็นเส้นๆอะแบบเหมือนแบบ มันเป็นเหมือนสีๆอะไรสักอย่างที่ติดอยู่ตาข้างหนึ่งอะอันนั้นอะเท่ผมชอบชอบชอบ
อืม อ๋อ ขอบคุณ
เดี๋ยวให้ทีมงานเอากลับ
อยากจะไปลองทำบ้าง ครับ
<laughs> ทำที่บ้านเล่นๆนะ
เดี๋ยวคืนนี้จะใส่ขนตาเบอร์สักเบอร์อะไรดีนะเอาเบอร์มาเนี่ยเบอร์เบอร์อะไรนะ
เบอร์ประมาณเบอร์สิบมั้งไม่รู้
เออเบอร์สิบ
<laughs> หนูก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะมันเต็มมาก
บ้าเหรอ ไม่ใช่
เออ อ่ะนะครับให้ฝากผลงานหน่อยครับตาตั้นครับ
เออ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็ฝากซิงเกิล Good Boy ก่อนค่ะก็ซิงเกิลนะคะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันนะคะหนึ่งสองสามสองหกสองหกนะคะหรือที่ iTunes Store ก็ได้ค่ะแล้วก็สามารถ request มาทาง จี เอ็ม เอ็ม Music แล้วก็
ไลฟ์จี
Live ไอ จี ได้เลยนะคะสามารถเข้าเข้ามา
ครับ
request กันได้เลยนะคะแล้วก็ฝากด้วยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่นเกมค่ะ
อืม
ฮะ
ตาตั้นนะคะก็ได้ร่วมงานกับทาง Audition แล้วก็ Superstar ค่ะซึ่งทางเกมเนี่ยได้
อืม
create เป็นตัวอวตารของตาตั้นเองเลยนะคะที่ใส่ชุดของ
อืม
Wonder Anatomy เหมือนใน เอ็ม วี เลย
อืมอืม
ก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้นะคะที่ audition dot playpark dot com นะคะหรือที่ superstar dot playpark dot com ค่ะแล้วก็สามารถติดตามข่าวสารของตาตั้นนะคะได้ที่ facebook dot com slash gidlabel นะคะหรือที่เว็บไซต์ gidlabel dot com ค่ะ
อ
โอ้โห
ื
เอาน้ำสักแก้วไหมฮะ
ม
<laughs> ครบถ้วนมากๆเลยนะ
เอาน้ำให้ผมดีกว่า
<laughs> มีเบอร์โทรติดต่อค่ายด้วยไหมครับ <laughs> เออครบถ้วนจริงๆ ขอบคุณมากๆนะครับตาตั้นวันนี้ที่มา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ่อร้องเพลงให้ฟังกันอีกหนึ่งเวอร์ชัน
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม gmm แซด ทางช่อง สิบหก หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน gmm Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช live gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี